จากสโลแกนของ Ford เกิดมาแกร่ง แต่รุ่นนี้เกิดมาแรง แรงตั้งแต่กำเนิด สองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด เจ้าตลาด Toyota Isuzu ร้อนระอุหลังจาก D-Max Mu-X ได้เครื่องใหม่ สองจุดสอง Max Ford แต่ Ford เปิดขุมพลังใหม่ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า เครื่องยนต์ วี ซิกซ์ สามจุดศูนย์ ลิตร หกร้อย นิวตันเมตร กระบะสมรรถนะสูงตัวเตี้ย เอามาลุยตลาดไทยราคา หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท ถือว่าแรงแพงแต่เครื่องยนต์ไม่ธรรมดา สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ หลังจาก Isuzu เปิดเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่ใน Isuzu D-Max และ Mu-X นะครับ Ford ก็ไม่น้อยหน้านะ เปิดขุมพลังใหม่หรือว่ารถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มีพละกำลังแรงม้าถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะ เป็นรุ่นตัวเตี้ยนะครับ กับชุดแต่ง MS-RT นะครับ Ford Ranger รุ่นนี้นะ ก่อนหน้านี้นะครับก็เคยมีข่าวว่าจะนำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรานะครับ แต่ก็เงียบไป แต่ล่าสุดนะครับ Ford ก็เปิดตลาดในไทยนะครับ จำหน่ายรุ่นนี้นะ จำกัดเพียง สองร้อย คันแต่นะครับ สองร้อย คันนี้เอามาเหมือนกับเครื่องยนต์ วี ซิกซ์ ของ Everest แล้วก็ Ranger นะครับ ก่อนหน้านี้นะ ถ้า สองร้อย คันขายหมดนะครับ ก็จะมีการเปิดจำหน่ายอีกนะครับ ไม่ใช่ว่ามีแค่ สองร้อย คันนะสำหรับ Ford รุ่นนี้นะครับ เป็นกระบะตัวเตี้ยที่มีสมรรถนะสูงเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของงานดีไซน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะ ถือว่ามีความพรีเมียมหรูหราสปอร์ตนะครับ เหมือนกับขุมพลังของเขาเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ วี ซิกซ์ นะครับ สามจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ ด้านหน้าด้านท้ายมาพร้อมกับชุดแต่งในส่วนของล้อนะครับ ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะ สองเจ็ดห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ด้านหน้านะก็มีการตกแต่งด้วยลวดลายนะครับ รังผึ้งพร้อมกับช่องดักอากาศนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ สองสี สีดำแล้วก็สีเทานมแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ นี่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time นะครับ นี่เครื่องยนต์ของเขานะครับ เป็นเครื่องยนต์ วี ซิกซ์ นะ ถือว่าเปิดตลาดนะครับ ท้าทายเจ้าตลาดอย่าง Toyota Isuzu เลยนะครับ เหมือนกับการเปิดตัวรอบก่อนหน้านี้นะสำหรับ Ford Raptor นะ ก็ทำให้เจ้าตลาดอย่าง Toyota นิ่งไม่ได้นะ ต้องเปิดตัวรุ่นใหม่เหมือนกันอย่างตัว จี อาร์ นะครับ กระบะสมรรถนะสูงนะ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า เอามาชนกับ Ford Raptor นะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะ เชื่อได้ว่านะครับ กระบะในเมืองไทยนะครับ น่าจะมีการแข่งขันดุเดือดขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับ เพราะว่า Ford นะก็ถือว่าเป็นถ้าจะเป็นเจ้าตลาด หรือว่าจะเป็นผู้นำก็พูดได้นะ เพราะว่า Raptor เข้ามา Toyota ก็นำ จี อาร์ เข้ามา และรุ่นนี้นะครับนี่ก็เหมือนเป็นการแย่รังแตนหรือว่าท้าชนนะครับให้ Toyota หรือว่า Isuzu นะครับ หรือแม้กระทั่ง Mitsubishi และ Navara นะครับ ส่วน Mazda นะก็น่าจะมีการเปิดตัวรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับ จะมีการตัดในส่วนของรุ่น หนึ่งจุดเก้า ออกไป แล้วก็จะเหลือเพียง สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ รอการเปิดตัวอีกครั้งนะในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับสำหรับ Mazda นะครับ บี ที ห้าสิบ นะครับแต่ลำนี้คันนี้นะครับมาขายในไทยนะครับถ้าใครอยากจะชมคันจริงนะครับในงาน Motor Expo นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับเริ่มงานนะก็สามารถไปดูไปชมกันได้นะว่าเป็นรถที่มีความสวยงามความสปอร์ตอยู่ในตัวนะครับรวมไปถึงพละกำลังของเขานะสามารถบรรทุกได้ถึง หนึ่ง ตันนะครับแล้วก็ลากจูงได้สูงสุดถึง สามจุดห้า ตันนะครับพร้อมกับเกียร์ สิบ สปีดนะครับและยังมีระบบความปลอดภัยนะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็มีมาให้นะครับการถอยการเดินหน้าถอยหลังนะครับเซ็นเซอร์ต่างๆมีมาให้ครบหมดเลยนะครับในส่วนของภายในก็ถือว่ามีความพรีเมียมนะครับรับรองการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับเบาะคู่หน้านะปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทางนะครับแล้วก็โลโก้นะ MS-RT นะครับอยู่บริเวณเบาะนะครับนี่มาพร้อมกับช่องเสียบไฟนะครับ ยู เอส บี แล้วก็ U Type A Type C นะครับมีมาให้รวมไปถึง สิบสอง โวลต์ หนึ่ง จุด แล้วก็ สองร้อยสามสิบ โวลต์อีก หนึ่ง จุดนะครับแอร์แยกซ้ายขวาอิสระนะแล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับถือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะมีมาให้อย่างครบครันนะครับถือว่าค่ายนี้นะเขาไม่กักออปชั่นอยู่แล้วนะครับนอกจากจะไม่กักออปชั่นนะครับ ขุมพลังยังใส่มาให้เต็มเหยียดเลยนะครับถือว่าแรงตั้งแต่เกิดก็ว่าได้นะก่อนหน้านี้สโลแกนของเขาก็คือเกิดมาแกร่งนะครับแต่ลำนี้คันนี้นะครับนี่เกิดมาแรงนะครับ Ford รุ่นนี้นะกระบะตัวเตี้ยนะน่าจะถูกใจสำหรับ วัยรุ่นนะครับคนที่ชอบความแรงนะสำหรับ Ford นะครับหลายคนก็เป็นห่วงว่าใช้งานไปนานๆจะเป็นยังไงลองไปดูก่อนนะครับว่าจะถูกใจไหมนะครับกับความแรงของเขาเนี่ยนะครับราคานะ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะครับนี่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเศษๆนะครับนี่ถือว่าหลายคนเอาไปเทียบกับ Raptor นะว่าถ้าเพิ่มตังค์หน่อยก็ได้ Raptor แต่นี่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับนี่แต่งมาให้แล้วนะครับด้านหน้าด้านท้ายนะครับมีความหล่อความสวยงามนะครับรวมถึงความสปอร์ตอยู่ในตัวและที่สำคัญความแรงนะครับมาดูกันว่านะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะ Toyota Isuzu นะครับจะปรับกลยุทธ์ยังไงนะหลังจาก Isuzu ปรับไปก่อนนะครับไม่ถึง สอง วันนะ Ford มาแล้วนะครับนี่เอามา turn อีกแล้วนะครับถือว่าเปิดตัวเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับท้าชนเลยนะความแรงไม่ต้องปรับจูนนะครับ Isuzu เขาบอก Max Force จูนได้ สองร้อยห้าสิบ Ford มาแล้วนะครับไม่ต้องจูนนะครับจูนให้เรียบร้อยนะครับแต่งมาให้พร้อมนะครับ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตรเหลือๆนะครับวิ่งกันกระจุยไปเลยสำหรับบ้านเรานะครับช่วงล่างเซ็ตมาให้เรียบร้อยนะครับแม็กขอบใหญ่สะใจเลยนะ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สองเจ็ดห้าทับสี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะครับนี่ออปชั่นภายนอกภายในนะครับถือว่าไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะสำหรับ Ford รุ่นนี้นะครับชอบหรือไม่ชอบนะครับเป็นแฟนของกระบะนะครับคนที่ชอบของแรงความแรงนะครับและแฟนนะครับคิดเห็นยังไงกับ Ford Ranger MS-RT นะครับรุ่นใหม่ขุมพลังใหม่นะครับสองร้อยห้าสิบ แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ วี ซิก หกร้อย นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับเกียร์ สิบ สปีดนะครับ ชอบหรือไม่ชอบนะครับ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ถ้าจะไปแข่งกับเจ้าตลาดถือว่ารุ่นนี้ยังไม่มีคู่แข่งนะครับ ถือว่าแรงสุดแล้วนะครับ ราคาก็แรงเครื่องก็แรงนะครับ แรงทุกอย่างเลยสำหรับ Ford MS-RT นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะครับ ภายนอกภายในอย่างที่บอกไปนะครับ ชอบหรือไม่ชอบนะราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีให้เลือก สอง สีนะ มีสีดำแล้วก็สีเทานมนะครับ นี่ชอบหรือไม่ชอบยังไง แพงหรือไม่นะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวงการยานยนต์นะครับ จะรีบนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับชมเลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ